สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 10 11 13 14 16 18 19 41 42 43 46 48 49 142 360 014 642 เนาะ จับคู่ก็14 13 16 41 43 46 61 63 64 เนาะง่ายๆสั้นๆนะ ต่อไปพิเศษ2กับ5 8กับ1เราจับ2กับ8เลขคู่ให้นะคะ 20 21 24 25 26 28 29 80 81 82 84 85 86 88 นะ ถ้า5ก็50 51 52 56 58 นะ1ก็10 11 13 15 17 19 3ตัวก็815 251 214 814 นะ281ยังไม่ได้เขียนลงเขียนเอาเองเด้อ ต่อไปปกติ4กับ5 7กับ8 40 41 42 45 47 48 50 51 52 53 57 58 748 482 856 471 นะคะ จับคู่ก็47 45 48 74 75 78 54 57 58 84 85 87 เนาะง่ายๆสั้นๆนะ จับเอา47 58 45 78 เอาอย่างนี้ไง สั้นๆ ต่อไป VIP 0กับ3 5กับ6 30 35 36 39 อันนี้มีเบิ้ล33 นะ 60 63 65 67 68 69 นะคะ จับคู่ก็53 35 60 06 63 36 50 05 เนาะ360 563 935 135 935 135 735 เนาะอันนี้260 460 860 นะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ จับเลขอันไหนที่มันเหมือนกันก็จับ ปกติบางทีมันก็มา VIP เด้อ เมื่อวานนี้พิเศษมันมาแตก3ปกติเฉยเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะวันนี้เน้น1534เนอะ จับคู่ซื้อเอานะคู่ลุ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ